โอ้โหเข้าสู่ช่วงนี้ครับ Music Guru โดยผู้รู้ตัวจริงนะฮะกูรูก็คืออ๊อฟปองศักดิ์อยู่ตรงนี้แล้ว
น่ ใช่แล้วครับแต่ว่าต้องย้อนกลับไปที่มิวสิกวิดีโอเมื่อ
ครับ
ครับ
สักครู่นี้ก่อนด้วยเป็นแบบว่าออกแนวแบบ
อืม
โซยุโรปยุโรปเลยนะเป็น feel แบบว่า
ใช่ใช่คือเราภาพเราต้องการให้มันเป็นแบบนั้นครับเหมือนมิวสิกวิดีโอเพลงของฝรั่ง
เออ อืม
อารมณ์แบบคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ
แต่ออฟ step ได้เลยนะเมื่อกี้เหมือนแมทริกเลยนะ มีช็อตอย่างนี้ด้วย
เออบางทีขลุ่ยก็ <laughs> ดูง่วงๆเหมือนกันเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
เขาเรียก instinct จากความรู้สึกข้างใน
ใช่ใช่ครับนิดหนึ่ง instinct
อ่าใช่
ความรู้สึกไงเขาจะออกมา
อ๋อเหรอโอเคครับบางทีก็ต้องเก็บไว้บ้างนะ
ใช่
โอเคครับเข้าใจแล้วครับออฟครับ
ครับ
เราด้วยแหละ
เรา
เราด้วยแหละไม่ให้คุยอย่างเดียว นะอ่ะก็ใครชื่นชอบ
นี่เวลามีน้อย
ครับ
ครับ
นะฮะใครชื่นชอบเดี๋ยวให้อ๊อฟฝากแน่นอนครับแต่ว่าตรงนี้เข้า Music Guru มีเอาสักหนึ่งคำถามแล้วกันที่คุณผู้ชมเขา
ครับ
ครับ
อยากจะให้อ๊อฟเนี่ยแนะนำเทคนิคหน่อยครับจากคุณแคนยังเนี่ยนะครับเขาถามว่าพี่อ๊อฟร้องยังไงให้เสียงใหญ่ดูแข็งแรง
แคนยัง
ในการ improvise ครับ
คือจริงๆแล้วเราไม่รู้หรอกครับเพราะไม่ได้เรียนเรื่องเทคนิคการออกเสียงมาหรือว่าอะไรเงี้ยเราร้องทุกครั้งเวลาเราร้องเพลงอะครับเราร้องผ่านมาจากความรู้สึกเราร้องมาจากอารมณ์ณเวลานั้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็คือเอาว่าจริงๆแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือเอาว่าน่าจะเป็นรูปปากด้วย
ครับ
รูปปาก
รูปปากใช่ครับ
ยังไงฮะ
สมมุติว่าแบบบางทีถ้าเกิดเราอยากให้เสียงมันก้องๆเสียงมันใหญ่ๆบางทีเราก็ต้อง
ครับ
กดลิ้นลงไปให้นิดนึงไม่รู้ในเทคนิคออฟนะในความรู้สึกออฟคือกดลิ้นลงไปนิดนึงแล้วก็เวลาร้องก็โฮ
อ่าฮะ ครับ
ทำปากก้องๆอะไรเงี้ยครับมันก็จะแบบ
ยังไง
มันไม่ต้อง
อยากรู้ไง
โอ้ย
นะ
ดีแล้วกล้องไม่ได้ซูมหน้าพี่โต
ต้อง
อ่ะตัวอย่าง
เมื่อกี้ครับ
ให้ออก
ฮะ
ไม่ใช่การกดลิ้นอ่ะกดลิ้น
อ๋อ
ครับ
ซูมเข้าไปอีกครับซูมอีกครับ นี่จริงๆไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งนี่เป็นเทคนิค
เป็นเทคนิค
ใช่ป่ะเริ่มจริงป่ะเอาอย่างขลุ่ยเรียนของร้องเพลงมาใช่ไหม
ของออฟ ใช่ใช่จริงๆครับ เรียนมานิดนึง
เออใช่ป่ะล่ะมันถูกป่ะ
ครับ ก็คือเหมือนแบบว่าถ้าเกิดแบบช่องทางของการที่แบบลมออกมาเนี่ยมันสัมพันธ์กับรูปปากหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เสียงออกมากังวาน
ใช่ ใช่ ถูก
เป็นการเขาเรียกว่าเป็น final ที่สุดท้ายก่อนเสียงออกนะฮะเป็นกด
ใช่
ครับ
รูปเสียงออกมาประมาณนี้
เนี้ย ทำปากเนี้ยเหมือนเราหายใจเข้าอ่ะปาก
อาจจะดูตลกแต่จริงๆนะครับน้องๆจริงๆ
จริงๆเห็นไหม
นี่เป็นเทคนิคการร้อง
เนี่ยถามดิเขามี
ผมช่วยยืนยัน
เออ
ครับ
นะฮะส่วนเรื่องการ improvise นี่ผมว่ามันเป็นอารมณ์ร่วมล้วนๆมากกว่า
อารมณ์ ใช่ครับมันเป็นอารมณ์มากกว่าแล้วจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราแค่ปล่อยไปตามความรู้สึกปล่อยไปตามดนตรีอะครับผมบางทีบางช่วงบางเพลงในท่อนเดียวที่เราแบบว่าเรา improvise อยู่แล้วอะบางทีในบางช่วงวันนะครับเราก็อาจจะไม่ร้องเท่านั้นก็ได้
ครับ
อืม
มันเป็นที่ความรู้สึกมากกว่า
อืม
ขอถามเพิ่มนิดนึงอย่างอ๊อฟนี่ร้องแบบว่าโน้ตเยอะมากเรามีเรื่องของสภาพร่างกายเกี่ยวข้องไหมแบบวันไหนเหนื่อยๆทำได้ไม่ได้อะไรอย่างนี้มีไหมฮะ
ไม่ครับ เพราะว่าเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้ว
ทำได้ทุกครั้ง อ๋อสุดยอดเลยครับ
บ้าเราเล่นไม่เดี๋ยวคนดูทางบ้านจะหมั่นไส้นะครับจริงๆแล้ว
ครับ
คือเอาว่ามันอยู่ที่อารมณ์ครับถ้าเกิดว่าวันไหนร่างกายเราไม่แข็งแรงหรือว่าไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ยครับเวลาออกมามันก็อาจจะไม่ได้แบบไม่ได้เนียนไม่ได้เป๊ะมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราร้องด้วยใจไงคนก็เลยจะสามารถสัมผัสด้วยใจ
มาหวานกันดี
ให้สนุกใหญ่เลยนะเนี่ยคนกดอ่ะ
ครับผม นะฮะ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 และช่อง 33 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี